ขณะเดียวกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายฉัตรชัย อุตสาหะ นายวีรพัฒน์ บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายสังคมเกิดก่อ ปลัดจังหวัดนราธิวาส ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 23 รูป เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 โดยมีพระครูบริหารสังฆานุวัตร รองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรูปที่ 2 เป็นประธานสงฆ์
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เดินทางไปยังอาคารสิริการทักษิณ ตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ อำเภอเมืองนราธิวาส เพื่อเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ซึ่งมีศาล ทหาร ตำรวจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ